สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับมีพระสะสมพระเก็บแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็มีเนื้อเงินก็มีนะครับสามร้อยเหมือนกันนะครับรายการละสามร้อยครับนี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับคนค้นพระนะครับสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จเก่าๆเลยนะครับ ภาพสวยนะครับ นี่นะครับ มีคล้ายๆคราบกุนะครับเนี่ยครับ สวยนะครับหมายเลขสองครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับเนี่ยครับ ปีศูนย์แปดนะครับคมชัดนะครับดูดวงตานะครับเป็นเม็ดกลมเลยนะครับผมเป็นเม็ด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 เลยนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ คมนะครับดูจีวรนะครับ สามร้อยบาทครับหมายเลขสามเป็นพระวัดพระพิมพ์สมาธินะครับเนี่ยครับสภาพใช้นะครับเนี่ยครับ มีคล้ายๆคราบลักหรือคราบน้ำหมากนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับสภาพใช้นะครับ ภาพสวยนะครับ หมายเลขสี่ก็เป็นวัดพับนะครับจะเป็นพิมพ์ยืนนะครับได้มาพร้อมกันเลยนะครับ ให้มาที่เดียวกันเลยนะครับนี่ครับ ดูเนื้อนะครับ แห้งๆแข็งแกร่งนะครับ สามร้อยไหมนะครับสนใจนะครับ หมายเลขห้าเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับอ้วนล่ำนะครับเนี่ย จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ นี่ครับมีการตัดช่อด้านล่างนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ คมลึกเลยนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหลังยันนะครับ นี่ครับมีการแต่งตะไบนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เงินนะครับ สภาพสวยนะครับมีเม็ดเนื้อเกินมีรอย นี่ครับมีรอย เนื้อเกินเนื้อพรุนนะครับนี่ครับ หล่อโบราณนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับเป็นเหรียญขี่เสือนะครับ ดูด้านข้าง ครับจะมีบาร์เหรียญนะครับแล้วก็ สร้างศาลาการประเรียนครับครับตัวหนังสือลายๆนะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ จันทบุรีนะครับนี่ครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น เป็นเหรียญธนาคารศรีนครนะครับหลวงปู่ดูลปลุกเสกนะครับ นี่ครับหลวงปู่ดูลปลุกเสกนะครับครบรอบยี่สิบปีนะครับธนาคารศรีนครนะครับหลวงปู่ดูลปลุกเสกนะครับนี่ครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดกักไม่ขีดนะครับ เนื้อว่านนะครับ นี่ครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดกักไม่ขีดเนื้อว่านเก่าๆนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับต่อโค้ดนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ผิวออกม่วงๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ นี่ครับมีครีบปิ้นตามขอบเหรียญนะครับแล้วก็ ต่อโค้ดนะครับนี่ครับ สามร้อยบาทนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หลวงปู่ขาวปีหนึ่งเจ็ดนะครับต่อโค้ดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสองครับเป็นเหรียญ พระนเรศวรครับเลี่ยม เขาเรียกมาแบบโบราณยังไงครับเนี่ยครับ เป็นเหลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ หลวงพ่อมุ้ยปลูกเสกนะครับปีสิบกว่านะครับ นี่ครับหลวงพ่อมุ้ยปลูกเสกนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปีหนึ่งสามนะครับน่าจะปีหนึ่งสามนะครับเนี่ยครับ พิธีปลุกเสกใหญ่นะครับพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับปีสิบกว่านะครับ สภาพใช้ไปหน่อยนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยครับ สภาพเก่านะครับ นี่ครับคมนะครับ นี่ครับขอบนะครับขึ้นเป็นสันนะครับ นี่หูเชื่อมหลุดนะครับแล้วเขาก็ เจาะนะครับ เจาะห่วงใส่นะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับบัวรอบนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดบัวรอบนะครับ นี่ครับ บัวรอบหล่อโบราณนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับนะครับ เป็นพิมพ์ปั้นนะครับนะครับปั้นแล้วก็มาแปะมาแปะนะครับนะครับ เก่านะครับนี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับมีรอยตัดช่ออยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยครับ ครับ ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับเป็นชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับสามร้อยบาทนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับเป็นชินราชนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับวัดราชโยธาสภาพ สภาพใช้นะครับเนี่ย ใช้มาบ้างนะครับผิว นี่ครับ โอเคหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อายุร้อยสิบเจ็ดปีไม่ใช่ครับไม่ใช่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับอายุร้อยสิบเจ็ดปีนะครับ นี่ครับ ผิว หิ่งๆเลยนะครับ ยันเด้งๆนะครับเนี่ยครับยัน ตัวหนังสือคมนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเนี่ย เนื้อกลับเลยนะครับเนื้อกลับเอาเป็นสีดำๆเลยนะครับเนี่ย ต่อไปหมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับเนี่ยครับ ดูเนื้อนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบ้ยนะครับ วัดมะนาวนะครับเนี่ยมีเนื้อเกินมีรอยบล็อกแตกมีรอยเนื้อเกินนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับพิมพ์ซุ้มกอนะครับ หมายเลขยี่สิบก็เป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะครับ พิมพ์พระลีลานะครับเนี่ยครับ โลหะเก่านะครับนี่ครับ ก็มีการเก็บตะไบนะครับ มีรอยเนื้อเกินมีรอย เนื้อหลุด นะครับจุดๆนะครับนี่ครับ การเก็บตะไบนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลังยันเกาะเพชรนะครับปีสามศูนย์นะครับ ทำบุญต่ออายุนะครับเป็นเหรียญต่ออายุหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับปีสามศูนย์นะครับ หลังยันเกาะเพชรนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับนี่ครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญ เหรียญเก่านะครับห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อพุ่มนะครับวัดบางโคล่นะครับ ครับ ดูจีวรดูตานะครับคมเลยนะครับเห็นเป็นเหมือนคนเลยนะครับเมตตากลมๆเลยนะครับ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับนี่ครับห่วงเชื่อมด้วยนะครับ แล้วก็รอยขอบข้างนะครับ ขึ้นมาเป็นสันสันสันรอบเลยนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่นะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปีสองพันห้าร้อยสองนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะครับเป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะครับนี่ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เนื้ออันปาก้านะครับสองพันห้าร้อยสองนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญเป็น พระผงนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับ มีรอยโรยแร่นะครับด้านหลังมีแร่นะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อจงนะครับ เนื้อผงนะครับ นี่ก็โรยแร่มัน ออกวัดปราสาทนะครับหลวงพ่อจงรูปเหมือนหลวงพ่อจงออกวัดปราสาทนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อจงวัดปราสาทเนื้อผงนะครับสามร้อยบาทนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนนะครับหลวงพ่อสาครนะครับวัดหนองกลับนะครับนี่ครับ ขุนแผนหลวงพ่อสาครนะครับวัดหนองกลับนะครับ เป็นขุนแผนหลวงพ่อสาครนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับทาบอลแต่ว่าหลุดหลุดร่อนๆไปบ้างแล้วนะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับวัดโชติทายาการามนะครับ วัดโชติยกายารามนะครับ หลวงพ่อลพบุรีนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาเลยนะครับเนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงินนะครับปีสี่เจ็ดนะครับ วัดโชติด้วยนะครับหลวงพ่อลพบุรีแล้วกันนะครับหลวงพ่อลพบุรีอ่านง่ายดีนะครับหลวงพ่อลพบุรีนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับสามร้อยบาทนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นพระกุ เป็นพระกุ วัดมหาธาตุนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับเป็นคล้ายๆปกโพนะครับ ซุ้มปกโพนะครับนี่ครับ กุมหาธาตุเพชรบูรณ์เป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลังลายผ้านะครับ นี่ครับ เลขสุดท้ายนะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเปิ่นเป็นล็อกเก็ตนะครับนั่งเสือนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ มีตะกรุดแล้วก็มีปลาแล้วก็แค่เม็ดประคำนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับสามร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ คนค้นพระนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ